อย
ครับผม ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ20กว่าวัน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจต
ก็อยู่ที่เดิมเลย ที่เพชรบุรี
ครับ
มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
24
สูงเท่าไหร่
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ57 58
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับก้องสุรินทร์อีกแล้วเคยเจอมาครั้งหนึ่งวันนั้นก็ชนะคะแนนไปเนาะ
ครับ
เวทเท่าไหร่
เวทตอนนั้น117ครับ
เขามวยสไตล์
ก็มีซ้ายครับแข้งซ้าย
วันนี้มาเจอกันใหม่ คิดวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ได้ครับ
แต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับ
แล้วถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณไม่ถึงปอนด์
ก็คือมายืดเส้นยืดสาย ล่าสุดต่อยกับใครไป
ต่อยกับวัชรชัยอาจารย์ปะตอง
ที่
ที่ช่อง7
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้นอกมาครับ
ออกแพ้นกมาเอา ทางคนทางแพ้เข้ามาด้วย แต่นี่เลยต้องมาแจ้งเกิดนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ถ้า ประมาณ3 โล 4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 บวก
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับผมยอดศิลปะทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ